วิธีการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM สีเทากรุงไทย วิธีง่ายๆสำหรับรุ่นนี้ที่มีการเสียบบัตรประชาชนตรงกลางตู้นะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมก่อนรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่สำหรับรุ่นนี้นะครับในการยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานแอปเป๋าตังนะครับผม พอมาถึงตู้แล้วนะครับ ก็ให้กดที่ปุ่มยืนยันตัวตนปุ่มกลางล่างนะครับ กดเข้าไปเลยครับผม ปุ่มนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้กดปุ่มรับทราบแล้วก็ยินยอมครับผม ปุ่มนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้กดปุ่มยินยอมอีกครั้งครับ ปุ่มนี้นะครับผม หลังจากนั้นก็ให้ทำการเสียบบัตรประชาชนนะครับในรูปแบบนี้นะครับ โดยให้หันหัวบัตรนะครับไปทางด้านขวาแล้วก็หันด้านชิปขึ้นด้านบน แล้วก็เสียบไปในรูปแบบนี้นะครับผม ให้ทำการเสียบจนสุดเลยนะครับ หากท่านเสียบไม่สุดนะครับ ระบบจะไม่อ่านชิปโค้ดของท่านจะเกิดการ error ได้ครับผม โอเค ให้ทำการเสียบเข้าไปเลยครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้รอสักครู่นะครับผม นี่นะฮะหน้าจอจะขึ้นว่าโปรดรอสักครู่ ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลในบัตรประชาชนของท่านนะครับ ขั้นตอนนี้บางทีก็เร็วบางทีก็ช้านะครับ แล้วแต่รุ่นของเครื่องครับ ให้ท่านรอสักครู่ครับผม ถ้าหากปรากฏข้อความว่าโปรดเก็บบัตรประชาชนของท่าน ให้ท่านหยิบบัตรประชาชนออกมาได้เลยครับ เพราะว่าเสร็จขั้นตอนในการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM สีเทากรุงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม อย่าลืมหยิบบัตรประชาชนกลับด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM สีเทากรุงไทย ขั้นตอนง่ายๆครับผม หลังจากนั้นให้ท่านทำการยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตังที่มือถือของท่านด้วยนะครับ เพื่อสแกนใบหน้าและสแกนบัตรประชาชนอีกครั้งที่แอปเป๋าตังเมนู G Wallet นะครับ ก็จะเรียบร้อยในการยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานคนละครึ่ง หรือโครงการต่างๆของรัฐนะครับผม โอเคท่านผู้ชม หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ หากมีคำถามข้อสงสัยอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ หรือจะทักแชทมาหาได้นะครับที่แฟนเพจของใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ได้นะครับผม โอเคครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆวิธีการต่างๆ แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ